นี่มาถึงคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
รัฐมนตรี ค่ะสำคัญมาก
คือเรื่องปล่อยข่าวว่าจะเอาแกออกจะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีคลังเนี่ย มีการพูดว่าเออจะไปติดต่อกันในบงในแบงค์เท่าที่ผมทราบมีอยู่สองคน
จะพูดชื่อเลยเหรอคะ
ไม่เท่าที่ผมทราบมา เท่าที่ผมทราบมา
<laughs> พยายามแซะโอเคเท่าที่ทราบ
ไม่เท่าที่ผมเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย
ค่ะ
เออเข้าใจว่าจะเป็นสองคนนี้
อืม
อ่าเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่คนหนึ่งกับกรรมการธนาคารพาณิชย์ขนาดกลางคนหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่เท่าที่ผมสอบถามเนี่ยทั้งสองท่านนั้นไม่สนใจนะ
ค่ะ เดี๋ยวสอบถามสายตรงเลยเหรอคะ
ไม่ต้องสายตรงอะผมมีคนแวดล้อมถามกันแล้วกันนะ
โอเคท่านไม่สนใจ
ถ้าไม่สนใจแล้วไม่ต้องไปบอกว่าเป็นใครด้วยอ่ะเออนะรู้แต่ว่า
ค่ะ
คนหนึ่งเนี่ยเคยคุยกับคุณทักษิณเออโอเคไหมเอาอย่างนั้นก็แล้วกันเอาเอาอย่างนี้แล้วกันเออมีคนเล่าให้ฟังนะก็นี่ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถึงเขาจะ ทำงานได้ ผมว่านาทีนี้ ไม่มีใครอยากมานั่งตำแหน่งนี้หรอก
เพราะอะไรล่ะคะ
มันงานยาก แล้วมันเป็นงานที่ทุ่มต้องทุ่มเทมาก
อืม
นะ มันมีทั้งเรื่องต่างประเทศแล้วมีเรื่องทั้งในประเทศนี่เรายังไม่ต้องพูดถึงว่า เฮ้ย งบประมาณรายจ่ายปีหกเก้าเนี่ย คุณจะต้องแก้ไขอะไรสำหรับรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไอ้หกสิบแปดเนี่ยขนาดไหนเป็นงานหนักนะเพราะทุกอย่างมันติดกรอบหมดเรื่องหนี้สาธารณะเอาเรื่องการขาดดุลการคลังเรื่องรายได้เมื่อเทียบกับ
ค่ะ
จี ดี พี เรื่องโอ้
อาจารย์บรรทัดสุดท้ายเพราะเวลาจะหมดแล้วค่ะถ้าจะต้องมีการปรับคอรอมอ มันจะเกิดก่อนหรือหลังการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปีหกเก้า
โดยทฤษฎีแล้วหลัง